หัวดีครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้นี่หัวดีใช้ได้เลยครับพี่น้อง 81 นี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าพลาดอย่างเดียวเลยครับพี่น้องก็คือระบบน้ำเทวดาเนาะครับเนาะ เราบังคับน้ำบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ใช้ระบบน้ำเทวดาก็ ต้องทำใจครับพี่น้องก็ ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะครับสวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกๆท่านสวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมเก่า แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมใหม่เนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับพี่น้องก็มันสำปะหลังในนาข้าวเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็โอ้ก็ฝนก็แล้งคักเนาะครับพี่น้องเนาะก็ ใบนี่ก็เหลืองเหี่ยวเบิดเนาะครับพี่น้องนี่ <coughs> ราคามันดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ฝนบ่ตกมาห่ำให้จักเทื่อเนาะครับเนาะก็นี่ก็ สิเข้า4เดือนแล้วครับพี่น้องก็ฝนก็บ่มีท่าทีว่าสิมาตกห่ำให้จักเทื่อเนาะครับเนาะนี่ก็ ถือว่ามันนี่ก็เป็นพืชที่ทนทานต่อ สภาพอากาศที่ร้อนเนาะครับพี่น้องก็ถือว่า ยังรอดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง ถ้าเป็นพืชแบบอื่นนี่ผมว่าตายเบิดแล้วครับนี่ ก็แย่หลายเนาะครับพี่น้องเนาะครับก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเนาะครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับว่า ช่วงก่อนประมาณ3เดือนครึ่งนั้นผมก็ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ หัวก็ ค่อนข้างสิใหญ่ช้าเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้น้ำเลยเนาะครับเนาะแบบว่าเพิ่นก็ขาดน้ำเนาะครับฝนบ่ตกมาห่ำให้จักเทื่อเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ก็แย่หลายเนาะครับเนาะแบบนี้ก็ ดินนี่ก็แตกเด้อครับพี่น้องนี่ ดินแตกนี่ก็หัวมันนี่เพิ่นก็อยากเป็นหัวอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่า สภาพ อากาศฝนบ่อำนวยเนาะครับพี่น้องเนาะก็แย่ครับแบบนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปอัปเดตหัวมันเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนำเนาะครับว่า มัน3-4เดือนฝนบ่ตกนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปขุดเบิ่ง หัวมันเนาะครับเนาะว่า สิเป็นตาได้ขุดบ่เนาะครับพี่น้องหรือว่าสิจั่งใดโอเคครับผม ครับพี่น้องก็สิขุดให้เบิ่งเนาะครับต้นนี้เลยเนาะครับพี่น้อง สิสังเกตเห็นว่า ลำต้นเพิ่นก็บ่ค่อยยาวเนาะครับบ่ค่อยใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ สีสั้นๆเนาะครับเนาะ สิมาลองอัปเดตเบิ่งเนาะครับพี่น้องรอบก่อนก็อัปเดตแล้วครับ สิมาขุดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นตาได้ ขุดขายบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยแห้งแล้งคักแล้งแน่พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ห่ำมาให้3-4เดือนแล้วครับเนี่ยก็มีหัวอยู่ดอกครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับนี่ มีหัวให้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็ สิ4เดือนแล้วครับนี่อีกบ่กี่มื้อเนาะครับเนาะ เบิดเดือนนี้ไปก็4เดือนแล้วครับพี่น้อง มื้อ2-3มื้อนี่ก็สิ4แล้วเนาะครับพี่น้อง ถ้าเป็นปีกายนี่มันใหญ่กว่านี้เด้ครับพี่น้อง ปีที่ผมขุดนี่ ถ้าแบบว่า ถ้าฝนมาห่ำให้ช่วงนี้ก็สิโอเคอยู่ดอกครับ เพราะว่ามัน ก็เหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับก็สิได้หว่านข้าวเนาะครับ มาห่ำให้แหน่ก็สิไคแหน่กว่านี้อยู่ครับพี่น้อง นี่แบบว่าบ่ตกจักเทื่อเนาะครับเนาะ ก็แย่หลายเนาะครับพี่น้อง ปีนี้ มันเป็นจั่งใดมันจั่งแล้งคักแล้งแหน่แท้ครับปีนี้เนาะ หัวดีครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้นี่หัวดีใช้ได้เลยครับพี่น้อง81นี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าพลาดอย่างเดียวเลยครับพี่น้องก็คือระบบน้ำ เทวดาเนาะครับเนาะ เราบังคับน้ำบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ใช้ระบบน้ำเทวดาก็ ต้องทำใจครับพี่น้องก็ หัวบ่ค่อยใหญ่ดอกครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อายุก็สิเข้า4เดือนเนาะครับพี่น้องเนาะอีกบ่กี่มื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็สิ้นเดือนนี้เนาะครับ ก็สิ4เดือนแล้วเนาะครับเนาะ แล้งนี่แบบว่าขนาด อยู่ในร่มอยู่บ้านนี่ ก็ยังแบบ นอนนี่ตื่นขึ้นนี่ต้องอาบน้ำเนาะครับพี่น้องแบบว่าชนิดว่าแบบโอ้ยแบบอบอ้าวร้อนแรงคัก อีหลีครับ นี่แหละครับ สิเข้า4เดือนแล้วเนาะครับเนาะ ก็สังเกตเบื้องต้นนี่แห้งเหี่ยวใบกรอบแห้งเบิดครับพี่น้อง ก็เนื่องจากขาดน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะก็ เพิ่นลงหัวให้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะครับพี่น้อง มันส่ำนี้เนาะครับเนาะก็เบิ่งลำต้นเลยพี่น้องครับนี่ ลำต้นก็เล็กๆสั้นๆเนาะครับเนาะเพราะว่า เกิดจากการขาดน้ำ ก็เลยบ่ค่อยใหญ่เนาะครับเนาะ ถ้าแบบใช้ระบบน้ำหยดก็สิโอเคอยู่ดอกครับพี่น้อง นี่ก็ แย่หลายครับพี่น้องแบบนี้เนาะ ฝนบ่ตกห่ำให้เลยครับ 3-4เดือน บ่เจอฝนเลยเนาะครับเนาะก็แย่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านก็คงสิเจอ ปัญหาแบบนี้เนาะครับเนาะ พบปัญหาเช่นเดียวกันเนาะครับ สำหรับที่ พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งหรือว่ามันสำปะหลังในนาข้าวเนาะครับ ก็ คงจะเจอปัญหาแบบเดียวกันเนาะครับพี่น้องเนาะก็ เจอปัญหาฝนบ่ตกห่ำให้จักเทื่อนะครับ ปีนี้แบบแล้งแบบ คักแรงเนาะครับเนาะ ก็ถ้าตกมาให้จักรอบสองรอบก็คงจะดีเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องหัวก็ประมาณนี้ครับก็บ่ใหญ่เนาะครับบ่ถือว่าใหญ่ดอกครับพี่น้องก็ หัวก็สิบ่ค่อยดกเนาะครับพี่น้องเพราะว่า อันนี้นี่ก็เป็นหัวอยู่เด้ครับพี่น้องถ้าแบบว่ามีฝนมาห่ำมาหยังให้จั่งซี้มันก็สิใหญ่อยู่ครับพี่น้อง สาเหตุที่หัวบ่ดกบ่หยังก็ เป็นนำบ่มีฝนนำก็มีส่วนเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าสาเหตุหลักๆที่ว่าหัวบ่ดกก็คือบางท่านเพิ่นก็ปลูก บ่ได้แช่ท่อนพันธุ์ก็มีส่วน ในตรงนั้นก็ประมาณ 70% เลยเนาะครับเนาะที่ว่าหัวบ่ค่อยดกเนาะแล้วก็ ฝนบ่ตกห่ำให้นี่ก็ โอ้ก็มีเปอร์เซ็นต์หลายเด้อครับพี่น้องที่ เพิ่นสิบ่ค่อย หัวบ่ค่อยดกเนาะครับเนาะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ ก็หลายบ่แรงก็มีอยู่ 10-20% เนาะครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกจักต้นเนาะครับเนาะ ต้นนี้ผมก็สิถมไว้ก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่เนาะครับเนาะ ช่วงขุดก็ มารอลุ้นนำกันเนาะครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับว่า ตอนขุด มันหัวสิใหญ่บ่เนาะครับพี่น้อง จะได้ทุนคืนบ่เนาะครับเนาะโอเคครับผม ครับพี่น้องก็นี่ก็สิเห็นว่าดินก็สิแตกเนาะครับเนาะก็ แสดงว่าแบบนี้นี่ก็เพิ่นลงหัวแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ลักษณะแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็สิมาลองขุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับต้นนี้เนาะครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับหัวสิสูสีกันบ่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ก็เห็นหัวหนึ่งเนาะครับพี่น้องโผล่มาน้อยๆเนาะครับเนาะ ถามว่าถ้าฝนเป็นคือปีนี้ ปลูกโอเคบ่บ่โอเคดอกครับพี่น้องถ้าแบบนี้เนาะครับเนาะ บ่ผ่านครับผม ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ต่อให้ใส่ขี้ไก่หลาย ปุ๋ยหลายก็บ่มีประโยชน์ครับพี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำเนาะครับเนาะ นี่รากนี่สิแตกออกมาหลายเลยครับพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหัวให้เนาะครับเนาะ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยครับนี่ ฮากนี้แบบนี้เป็นหัวเบิดเลยครับนี่พี่น้องนี่ อันนี้ผมก็บ่อยากขุดดอกครับ ก็ขุดให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะครับ ฮากแบบนี้เป็นหัวเบิดเด้อครับนี่พี่น้อง หัวบ่ปานใดครับพี่น้องแบบนี้ ถ้ามีฝนนี่แป๊บเดียวเด้อครับพี่น้องนี่มันเข้า3เดือน4เดือนนี้ อย่างบ่ใหญ่ก็สิมีรุ่นนี้นะครับพี่น้องก็ต้องประมาณรุ่นนี้ครับ อันนี้ผมสิถมไว้ครับพี่น้อง บ่เจอฝนเลยเนาะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปขุดให้พี่น้องเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ ก็ถมไว้ก่อนเนาะครับเนาะก็ขุดเดี๋ยวฮากเพิ่นสิขาดเนาะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาขุดต้นนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็สิสรุปว่า สิพอได้ขายบ่เนาะครับเนาะ <laughs> ปีนี้ก็ปลูกหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง14-15ไร่อยู่เนาะของผมก็ได้เนาะ ก็ลงทุนก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า ลำพันธุ์ท่อนพันธุ์มันแพงเนาะครับเพราะว่าปีนี้มันแพงเด้ครับพี่น้อง ท่อนพันธุ์ก็ ขึ้นราคาตาม กันไปเนาะครับเนาะ จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสรุปก็ หัวก็ บ่ปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ญ้อนว่าฝนบ่มารำให้เนาะครับ ก็แบบนี้อาการแบบนี้ก็ ขาดน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะ มันเพิ่นก็อยากงามอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าฝนบ่อำนวยให้เนาะครับเนาะ3เดือน4เดือนแล้ว ก็ประมาณนี้ก็ แย่อยู่ครับพี่น้อง ก็ต้องรอลุ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขุดให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ ท่อนพันธุ์แบบนี้เนาะครับเนาะนี่ มี แหนงเดียวขึ้นมาจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง ว่า สิมีหัวบ่เนาะครับ โอ้ดินแข็งครับพี่น้อง ขุดบ่ได้ครับพี่น้องก็มีดอกครับ แต่ว่าก็หัวบ่ค่อยดกเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ คร่าวๆแล้วก็ ประมาณส่ำนี้ครับผม ก็มีหัวอยู่ครับพี่น้อง แต่บ่ดีเท่าที่ควรเนาะครับเนาะ โอเคเนาะครับก็ คลิปนี้ก็ สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะก็คือว่า ก็มีหัวอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ค่อยดีเท่าที่ควรเนาะครับเนาะ ก็ เนื่องจาก มันแล้งคักหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องทำใจเนาะครับพี่น้องก็ ใช้ระบบน้ำเทวดาเนาะครับเนาะ ก็แย่อยู่ครับปีนี้ นี่ใบก็แห้งเหี่ยวเบิดเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้นำแหน่เด้อครับผม ครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะนี่ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ